ครับทุกคนพบกับ GolfZa ZX4R นะครับผม นะครับ วันนี้เราก็จะมารีวิวรถกันนะทุกคนสำหรับใครที่อยากรู้สำหรับเกี่ยวกับ ZX4R นะครับ เดี๋ยววันนี้จะมารีวิวให้ดูนะครับ แล้วก็ เล่า ความประวัติความเป็นมานะครับ ว่าได้มายังไงผ่อนไปเดือนยังไงอ่ะประมาณนี้
แนะนำเลยมาดูเดี๋ยวว่ามาดู
ครับ
ZX4R ของผมนะครับ
แล้วก็มาดูที่ตัวรถกันก่อนทุกคนมันมีอะไรแตกต่างจาก ZX25 นะครับ สิ่งแรกเลยนะทุกคนที่เห็นได้เลยนะครับ คือ เป็นหน้าจอ นะครับ ต่างจากตัว ไอ้ ZX25 ปีไหนนะ ที่
ZX25R เริ่มมี จอ TFT คือปี 23
23นะครับ ต่างจากปี รถพี่มันปีอะไรนะ
รถที่ปี 20
รถพี่ปี 20นะครับ ตัวรถ body ทุกอย่างเหมือนกันเนาะทุกคนพอรู้กันเนาะ นะครับ body คือ ZX25 DD นี่แหละ แต่เปลี่ยนแค่เครื่องนะครับ คือเปลี่ยนแค่เครื่องเลยนะครับ แล้วก็ performance อะไรต่างๆนะครับ แล้วส่วนที่มันมีลูกเล่นเข้ามาให้นะครับ คือมันจะเป็นพวกโหมด แล้วก็เป็นพวกแบบ หน้าจออะไรพวกนี้นะครับนี่ ถ้าหน้าจอก็ มันเปลี่ยนได้ไปสองสีเนาะตัวนี้จะเป็นสีขาว แล้วก็เป็นสีดำ แป๊บนึงนะ ลองกดตัวนี้ก่อน นี่เป็นสีดำนะครับ แล้วก็สามารถเข้าไปปรับตั้งค่า ระบบอะไรต่างๆได้ จะเป็นพวก shift ramp อะไรพวกนี้ก็มีตรงนี้ ที่มีเพิ่มเข้ามาจากตัว ZX25 ตัวก่อนนะครับ คือจะมีพวก shift ramp แล้วก็เป็นแบบพวก อะไรนะ Engine Speed อะไรพวกนี้ มันสามารถเปิดปิดได้นะครับตัวนี้ เห็นไหมแล้วก็ถ้าจะกลับไปหน้าจอก็กดค้างเลย แล้วก็จะมีเป็นพวกหน้าจอเป็นเนี่ยลูกเล่นหน้าจอ โหมดหนึ่งก็จะเป็นพวกโหมดสนามโหมด ธรรมดา นะครับถ้าเป็นโหมด2ก็จะเป็นโหมดสนามนี่ตัวนี้โหมดสนาม สามารถจับเวลาได้แล้วก็ นับรอบอะไรพวกนี้ได้นะครับ สามารถตั้งบุคคาสวิตต่อบลูทูธได้นะครับ แล้วก็จะมีโหมดเข้ามานะครับโหมดต่างๆเลย ตัวแรกนะครับนี่ ที่ต่างจากตัว2,000เท่าไหร่นะพี่ตัวที่มัน20
20 ถึง 22
20 ถึง 22มันมีโหมดมาให้นะครับ อ่ะโหมดนี้ก็คือเป็นโหมดแบบเต็ม max เลยสปอร์ตนะครับ มีโหมดเข้ามาให้ road ก็เป็นพวกขี่ หน้าฝนหน้าฝนอะไรพวกนี้ นี่เหมือนกันนะครับ แต่ถ้าเป็นตัวนี้มันสามารถที่จะแบบว่าตั้งเซตค่า ได้หมดเลยนะครับจะไม่ว่าจะเป็น โหมด power low อะไรพวกนี้แล้วก็ traction ได้3ระดับนะครับ แล้วก็สิ่งที่แตกต่างจากตัว 25 นะครับมีเรื่อง นี่เลยทุกคน เป็นตัวดิสคู่ที่เข้ามานะครับ เป็นตัวดิสคู่ที่เข้ามา ขนาดจานจะต่างกันนะครับมันไม่เท่ากันเนาะ ขนาดจาน อันนี้มันอยู่ที่เท่าไหร่นะจำ
290
290กับ ZX25 มัน
310
310นะครับ ต่างกันนะครับทุกคนแล้วก็ขนาดล้อที่ต่างกันขึ้นไปอย่างละเบอร์นะครับ ตัวนู้นก็จะเป็นยางหลัง100ยางหลัง150ตัวนี้ก็จะเป็น160นะครับต่างกัน1เบอร์ แล้วก็ระบบต่างๆนี่มันต่างจาก ZX25 มากหรือเปล่าพี่ตัวเก่าต้องถามพี่
ระบบคืออะไรบ้างหมายถึงระบบ
พวก quickshift อะไรพวกนี้
เหมือนกัน
เหมือนกัน ลองถามคนที่ขับ ZX25 ด้วยนะครับ
เสียงพี่ไม่ได้เข้ากล้องเองนะต้องอธิบายต่อ
แล้วก็พวก quickshift อะไรพวกนี้ทุกคนมันจะ คล้ายๆ ZX25 เลยนะครับแล้วก็ มันมีจุดแตกต่างแค่ไม่กี่อย่างหรอกต่างจาก ZX25 ตัวเก่านะครับ ถ้าจะให้เทียบให้ดูเดี๋ยว ให้ดูนะครับว่ามันต่างกันยังไง นะครับต่างกันยังไงนะครับทุกคนนี่อยากให้ดู หน้าปัดนี่มาแล้วหนึ่งนะครับหน้าปัดของ ZX25 จะเป็นแบบ อนาล็อก ผสมกับไอ้ดิจิตอล อันนี้ต่างกันนะละหนึ่งนะครับทุกคน แล้วก็เป็นพวกโหมดไหมใช่ไหมพี่ เป็นพวกโหมดนะครับ
มีแค่
Full Low แล้วก็ Traction นะ ก็จะมีแค่แตกต่างกันแบบ เล็กๆน้อยๆนะครับ มันไม่ได้แตกต่างเยอะมาก
ไม่มีโหมด
คันนี้แต่ ZX25 ตัวเก่านะทุกคนตัวนี้จะไม่มีโหมดขี่มาให้นะครับ จะมีแค่ Full Low แล้วก็ Traction Control Quick Shifter ขึ้นลง เหมือนกันนะครับ แล้วก็จุดแตกต่างที่ ก่อนจำได้เนาะว่ามันเป็น ไฟท้าย ไฟท้ายที่เคย รีวิวไปก่อนหน้านี้นะครับมันเปลี่ยนนะจากทุกคนจะลองกลับไปดูของตัวเก่าได้นะครับ ช่องอื่นๆมันเปลี่ยนไฟท้ายมาด้วย เป็นตัวไฟท้าย Z ตัว 400 Ninja 400 ถ้าจำได้ประมาณนั้นนะครับ เหมือน อ๋อ ไฟท้ายมันจะเหมือน ZX 25 เอ้ย ZX 10อ๋อกับ Z 1000โอเคพี่ แล้วก็มันมีต่างอะไรกันบ้างล่ะ มันก็ไม่มีอ่ะทุกคนมันคล้ายๆกันเลยนะครับ มันแทบแยกไม่ออกเลยถ้าขับใกล้ๆกันนะครับ คนจะแยกไม่ค่อยออกว่าตัวไหน25ตัวไหน4นะครับ เพราะส่วนมากคนจะไม่ค่อยรู้ว่ามันมี ZX4 ด้วย ทุกคนเรื่องความแรงนะครับ มันก็ ต่างจาก ZX25 เยอะนะครับ performance คือต่างกันเยอะเลยนะครับ ตัวนั้นถ้าเป็นตัว ZX25 มันต้องรอรอบใช่ไหมพี่ มันต้องแบบใช้รอบใช้รอบสูงหน่อย
ความเร็วสูงสุด188
อ๋อ ความเร็วสูงสุด 188 แต่ถ้าตัวนี้มันสูงสุดได้อยู่ประมาณ2 2 2 4 2 5 ประมาณนั้นนะครับ24 25
อันนี้คือวิ่งต่างกันด้วยนะ60เนี่ย
ใช่ครับ ต่างนะครับ ต่างอยู่ กับราคารถ360,000นะครับ แต่ตอนนี้หน้าเขาลดราคาลงมาแล้วเหลือ232ถ้าเป็นตัว standard เหลือ2ก็เหลือ29เหลือ ถ้าเป็นตัว SE เหลือ32ประมาณนั้นทุกคน ตอนที่ถามว่าถ้าตอนที่ได้มา ถามว่าซื้อมาคุ้มไหมผมว่ามองในมุมมองผมว่าคุ้มนะสำหรับผม เพราะว่า เราไม่ได้คิดว่าจะไปแข่งกับใคร หรือจะไปแบบ ไป ทำอะไรกับใครอย่างนั้นนะครับ แค่ซื้อมาแค่แบบใช้งานขี่ทั่วไปอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็ เรื่องระบบความปลอดภัยที่ผมก็หนึ่งเลยนะครับ เรื่องความปลอดภัยด้วย เพราะว่าระบบที่เขาให้มาก็คือแบบเทคโนโลยีอัดแน่นเหมือนกันนะครับ กับราคาที่เสียไป360,000นะครับ แล้วก็มาต่อกันที่เรื่องการผ่อนนะครับ การผ่อนคันนี้ผ่อนยังไง rate เท่าไหร่นะครับ คันนี้นะครับ ผมดาวไปอยู่ประมาณ50,000 56,000 50,000ประมาณ 50,000 กว่าๆนี่แหละจำไม่ได้นะครับประมาณ 50,000 ปลายๆ แล้วก็ผ่อนเดือนละ 6,300 นะครับ 60 งวดทุกคนนะครับ 60 งวดนี่ก็เหมือนผ่อนตัวพันเลยนะ แต่เอาความชื่นชอบแล้วกันของแต่ละคนนะครับ
ตอนนี้ผ่อนมาได้กี่งวดแล้ว
ผ่อนมาตอนนี้ได้ประมาณ 20 งวดแล้วพี่ เกือบแล้ว ใกล้แล้วพี่ใกล้จะ
ใกล้แล้วใกล้ได้ปล่อยแล้ว
<laughs> ใกล้แล้วใกล้แล้วนะครับใกล้จะได้อัพแล้วนะฮะ หรือเปล่านะครับเดี๋ยวรอดูในอนาคตนะครับจะได้ปล่อยแล้วไม่ไหวแล้ว ผ่อนแพงอยู่นะครับทุกคนอ่ะ นะครับมันก็ เอาความชื่นชอบของตัวเองเป็นหลักเนาะนะครับ ไม่ต้องไปสนว่าใครจะบอกว่าเอ้ยซื้อคันนั้นดีกว่าซื้อคันนี้ดีกว่านะครับเอาความชื่นชอบของตัวเองและกำลังของตัวเองนะครับทุกคนจะได้ไม่ต้องไปเดือดร้อนแบบว่าเฮ้ยเงินไม่พอส่งไม่มีตังจ่ายอะไรประมาณนี้นะ เราต้องคิดเผื่อด้วยนะครับว่าไหนจะค่า service ไหนจะค่า maintenance ต่างๆนะครับในชีวิตประจำวันเราด้วย นะครับ ก็อยากฝากไว้ทุกคนขับขี่นะครับปลอดภัยนะครับไม่ประมาทแล้วก็ ขับขี่ด้วยความระมัดระวังนะครับทุกคน ยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะทุกคนกับ น้องใหม่อย่างผมนะครับ GolfZa ZX4R นะครับทุกคนวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีฮะ